สวัสดีครับ ผมพลกฤษโสราภากุลนะครับ หรือชื่อเล่นชื่ออาจารย์แทนนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหลักสูตร นักบริหารทรัพยากรมนุษย์มืออาชีพนะครับ หรือเรียกว่า HRM HRD Professional นะครับ ในยุคที่มีการปรับเปลี่ยน ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับนะไม่ว่าเป็นเรื่องของคนนะครับ การบริหารคนต่างๆ การแข่งขันในรูปแบบของธุรกิจที่มีการ เติบโตแบบ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกเองก็ดีเนี่ยจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องการบริหารคนนะครับนะโดยหลักสูตรเนี้ยจะมุ่งเน้นในเรื่องของนะฮะ การสร้างความเข้าใจในเรื่องของการพัฒนาคนการลงทุนในมนุษย์ หรือเรียกว่า human capital นะฮะ แล้วก็เพื่อให้รู้จักขอบเขตนะครับของผู้บริหารทรัพยากรมนุษย์ การใช้ทรัพยากรมนุษย์อย่างคุ้มค่านะครับ รวมถึงเรียนรู้เรื่องเทรนด์การบริหารคนที่มีการปรับเปลี่ยนไปหรือว่า ให้ทันต่อการบริหารคนในเชิงกลยุทธ์มากขึ้น เพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันนะครับ หลักสูตรนี้ เหมาะกับใครครับ เหมาะกับคนที่ทำงานด้าน HRM HRD นะครับ ผู้บริหารทรัพยากรมนุษย์เจ้าของกิจการหรือ non HR หรือเรียกว่า Line Manager นั่นเองครับ หลักสูตรนี้จะประกอบไปด้วยเนื้อหาการเรียนรู้เนี่ย4บทเรียนด้วยกันนะครับ ภาพรวม อันที่1นะครับ ภาพรวมของนักบริหาร HR ยุคดิจิทัลนะครับ ก็จะประกอบด้วยเรื่องอะไรบ้างครับ คือนักบริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ยก็ต้องเรียนรู้เรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้นะครับนะ ตัวต่อมาครับคือเรื่องของการบริหารคนแบบ ใช้ทักษะการโค้ชนะครับ ความเข้าใจช่องว่างระหว่างวัยหรือเรียกว่า generation นะครับนะ บทเรียนที่2ครับการสรรหาและการทำรงรักษานะครับนะฮะก็เป็นเรื่องของการใช้ เครื่องมือ KPI เนี่ยนะฮะ มาจัดทำเป็นเรื่องของไอตัว competency นะครับนะอันที่2ก็คือเรื่องของการใช้เครื่องมือในการคัดเลือกคนนะครับนะ หรือเขาเรียกว่าในช่วงของการสรรหาหรือการคัดเลือกนั่นเองนะครับนะฮะ ตัวต่อมาครับ รูปแบบการสัมภาษณ์งานนะครับนะตามสมรรถนะนะครับ แล้วก็การดูแลปฐมนิเทศพนักงานนะครับเขาเรียกว่า onboarding program นะครับนะฮะ ตัวต่อมา การ เสริมความรู้เรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล 2562 นะครับ บทเรียนที่3นะครับการฝึกอบรมและการพัฒนาและก็สร้างแรงจูงใจและขวัญกำลังใจให้กับพนักงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผน การ upskill reskill นะครับ การคำนวณความคุ้มค่าในการฝึกอบรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาค่า OR OI นะครับ เทคนิคการให้พนักงานทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดี หรือเรียกว่า employee engagement นะครับ การพัฒนาสายอาชีพของพนักงานนะครับ หรือเรียกว่า career path นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาพนักงานรายบุคคลนะครับ หรือเขาเรียกว่า IDP นะครับ รวมถึงการบริหารคนเก่งและคนดีนะครับเขาเรียกว่า Talent Management and Succession Planning นะครับนะบทเรียนที่ 4 ครับ การบริหารผลงานก็คือการนำเทคนิค OKR KPI Balance Scorecard มาใช้นะครับ แล้วก็ รวมถึงการให้ feedback ด้วยกระบวนการ CFR เขาเรียกว่า Communication นะครับ Feedback แล้วก็ Recognition นะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดถึงเนี้ยจะมาเรียนรู้กันในบทเรียน ของตัวนักบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับ มืออาชีพนะครับนะแล้วพบกันครับ